เด็ก
ครับมาแล้วครับ ค่ะมาแล้วค่ะ
ๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับครูและเด็กด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ ช่องนี้นะครับเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับ ซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับ
มึงจับมายก นั่นแหละ โอเค
มากเลย
นี่ค่ะ
คุณหนูต่อได้ไหมนี่
อ๋อมาหาบุกเยอะนึงเอามา
หนึ่งสองสาม
มากดเลยมามาเร็ว
เจ็ดเยอะ
สิ เปียกนี้นึงก็ดี
พวกหนู หนึ่งสองสาม อุ้ยแตก
ได้หมดเลยค่ะ
ไปดูพี่อ่อน
นี่ ซิกสามตัวโอ้ซิกสามตัวนะครับดูสิ ดู
ทำไมครูได้เยอะจัง
สามตัว
สามตัวเหรอ
สามตัวสามตัว
เออนี่ปรากฏด้วยมาเปียกปากมือนะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพาล่าค่ะ
โอเคครับอย่างนี้ครับเข้าสู่ครูล่าแล้ววันนี้ครูไปโรงพยาบาลมานะครับพาหนุ่มปื้มไปนะครับไปหาหมอนะครับเนื่องจากล้มนะครับก็ปลอดภัยแล้วครับฟันหักนะครับหนุ่มปื้มจากคลิป
อุ้ยปลาค่ะ
ที่แล้วนะครับโอ้ยมีผ่ามาแล้วนะครับธนาลองแหไปแล้วนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้เอาแหฝรั่งกับแห
ปลาขี้เดิด
ไทยนะครับลองดูกันทีนี้บวกกันสิมันจะได้ตัวไหมเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป let's go มาซิกก่อนเลย เอาไปซิก ซิก เปียกนี้นึงก็ดีอยู่
ครูดึงเลยเหรอ บ่ได้เลยอ่ะ ว้าวบ่ได้
ไม่ได้เอาเนี่ยมันนั่น
โอ้
ว้าว หนูไม่อยากว่านแฮนี่แล้วแม่อยากว่านแฮนั่น
ให้ทนายเป็นคนโยนไว้เราเอาแหนี่
หนูอยากว่านแหฝรั่ง
ได้ตัว โอ้ตัวเดียวเหรอ
ก็ได้อยู่นะ
นี่ตัวเดียว
ได้ตัวหนึ่ง
ตัว
ปรากฏ
ไหน
แต่ผมเลือกว่าปลาชักธง
โอ้นี่ปลาหลด ไม่ใช่ปลาหลดเลยโอ้ปลานี่ก็ติดดูปลานี้ก็ได้
ผมเลือกว่าปลาชักธง
ปลาไทยปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรไม่รู้
นี่ปลานี่แหละ
ปลากรด
ถ่ายรูปให้
แต่ผมเลือกว่าปลาชักธง
พวกหนูเรียกป
ปลาหลดปลาหลดไม่ใช่เหรอปลาสักทกกับปลาเหลี่ยมตัวนี้ปลาหลดนี่
ลาชักธง ปลาหลด
ไม่จับตรงจาน
นี่ปลาหลดนี่นะใหญ่ออกตรงนี้
จับสาวจับซอยดิเอาหัวมันออกก่อน
หนึ่ง
ตรงนี้เหรอคุณ
สองสาม
นั่นแหละค่ะไปเลย
หนึ่งสองยุบ ไม่ ตรงยังก็ไม่บรรทัด
ไป
ตรงแบบไม้บรรทัดเลยค่ะ
ทำไมสิ
มาดูพี่ซิก
ทำไว้ทำไม
ไม่รอบแรกมันก็เป็นจังสีไง
ป้าในถุงว่างเขาถุงไว้เลย
หนึ่งสองสาม
บอกให้ใส่ถุงไว้
อุ้ยแตก
บอกให้ใส่ถุงไว้
แมวแมวแมว
จับไว้จับเชือกไว้นะคุณจับเชือกไว้เถอะเดี๋ยวคุณจะโยนเลย
ไปหนึ่งสองสาม เอ้ยแตกด้วย
เมื่อกี้หนูทำแตก
ก็เลยค่ะ อีกแล้วงองูอีกแล้ว งูได้หนักอีกแล้วมา เดี๋ยวมาข้างหน้ามาแล้วดูข้างหน้ามา
หนึ่งสองไป เอ้ย
นั่นละเริ่มดีขึ้นแล้ว
สวย
สละนี่เวียงมันสละ
เนี่ยกินก็เอามองนั่น
พี่ออนนะคะ
เดี๋ยวฝรั่งก็ไม่ได้ยากเด้ ปล่อยเลยใช่ไหม
เจิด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 จืด เขาบอกให้เจิดเองสิบอกให้โยนไป
เจิด
เขาบอกให้เจิดเขาไม่ได้บอกให้โยน
มาเขา
ปลาเป็นอ้วนเนี่ยเพื่อสองตัวคนอ่ะ ดูเลย
สองตัว
ไปดูสิปลาสามตัวดูดิมันยังว่าไม่ได้อยู่ปลาว่าสามตัวดู ดูมันไม่ดูปลาด้วย มึงก่อนเลย ว่าปลาสามตัวนู่นน่ะดู
มันเป็นมีอีกบ่
ดูครับว่าปลาสามตัวมันไม่เห็นปลา มันว่าปลาไม่ได้เฉยเลย
ได้ขี้หิน
พูดนะปลาว่าสามตัวแล้วก่อนเลย
หวานแตกด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ
ได้สามตัวนู่นน่ะ แล้วทำไมไม่ดูแล้วมัน
มันเป็นย่ายหนูเด้เอื่อยหนูนะ บ่บอกบ่ฮู้ได้นี่
โอเค นั่นแหละเอาซิกซิก เกาะไอ้กระดุมเสื้อได้ไหม
ได้
ไปดูพี่ออน
เดี๋ยวเบิดมันบอกใช่
นี่ไงได้อยู่ได้อยู่เนี่ย
ดูออนดูออน
ได้อยู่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 
ออกชี้
ออนเดียวเดียวเดียว
นี่เอามาเอามา นี่ไงได้อยู่นี่ไงนี่ไงปลา
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
นี่ไง
สอง
นี่สองตัวเหรอ
ใช่ข้างบนข้าง
ไหน
ข้างบนหัวนี่ตัวนี้นี่ตัวนึง
บนหัว
สามไม่ใช่เหรอตอนนั้นหนูเห็นตรงกลางไม่ใช่เหรอ
สองตัวไหม เห็นกี่ตัว
นั่นไง
นี่ไงตัวหนึ่งสามตัว
ใช่ไหม
นี่ได้เฉยจริงด้วยนี่ไง นี่ซิกสามตัวโอ้ซิกสามตัวนะครับ เจ๋งอ่ะปวดแล้ว
หมดหวังเลย
ติดกระดุม
ไป
เราหมดหวังเลย
นี่สามตัวเลย ได้แล้วใช่ไหมปลาก็ได้แล้ว
ไปเลยออน
แม่ลังบ่ได้แน่นอน
ตบมือให้หน่อย
หรือเปล่า
เป่ายิงฉุบ
ที่หลัง
แตกอยู่นะ
ถ้ามันมาไปไกลกับแตก
ไม่ได้เลยนี่ไม่ได้เลย ดูดิ
ออกค่ะออก โอ้ยสั่งหมดเด้ โอ้ยเฮ็ดได้บ่
ได้เหวี่ยงไปเลย เจิดไป งูอีกแล้ว
ผู้หนุ่ย
หัวใครออกจ้ะ
ว่าหมดเด้
เฮ้ยแตกนิดนึงอยู่
เก่า
ก็ดีอยู่แตกก็เฉยดอกน้อง เฉยมาแตก
ข้อบุรี
แล้วเราขาด
ได้คือกัน เอาเลยวาดไปแม่ กว้าง
ยังสูงหมด
ให้ยื่นต่ำๆมันบอก เราอยากลองแหไทย ไม่ได้ เอ้า คู่หนุ่ยไทยไหม
ทายอยู่
ได้ปลาแล้ว
ตาแล้ว
วัน
อุ้ย
วันแตกแค่ อิจฉา ปลารอ
มาแล้ว คุณหนุ่ยนะมาอีกแล้ว
ไม่ได้
ได้ปะครู
นี่ไงได้อยู่ปรากฏ2-3ตัว
อุ้ย
ปรากฏดูสิ ดู
ทำไมครูได้เยอะจัง
สามตัวสามตัว
เออได้ปรากฏด้วยมาเปียกปากมือนะ เออได้ปรากฏด้วยครับ2ตัว
ทำไมครูได้เยอะจัง
นี่ไงตัวหนึ่งอยู่นี่ไงถ้าหวานแตกก็ได้นี่ตัวหนึ่งนี่ไงตัวหนึ่ง5ตัวนู่น โอ้ได้5ตัวเลยครับครั้งเดียวดูดิเอาที่มาใส่ได้ซะ
ครูหวานแตกไงครูเลยได้
ใช่ถ้าพวกเธอหวานไม่แตกมันก็ไม่ได้จุเนาะ
ได้เดี๋ยวหนูจะหวาน
เอาที่ใส่อยู่นะครับกล้อง
ที่ใส่
เดี๋ยวปวดก่อนปวดก่อนเอาไว้เดี๋ยวลองดู
คนไม่มีประโยชน์
อะไร ฉันไม่ได้มากับพวกเธอ
อะไรแล้วใครพูดให้เธอ
ใคร
เธอพูดลอยๆนะเธอรับเองนะ เราไม่เกี่ยว
เฮ้ยอยู่นิ่งๆหน่อยสิ
เอามาเลย
เอาในครูบอกค่ะ
เลือกคุย5ตัวนะ
หมดแล้ว
แล้วบอก
มันตก
กับนางอ่อน นะ
ธรรมดา
บ่แตก ตำนานแหฝรั่ง
อย่าเหยียบยังปักเงี้ยเอาปากกดอยู่นั่งหายมือคนนี้เหยียบเงี้ย
เอาวะ
ตำนานแหฝรั่ง
นี่ตรงนี้อย่ามาใกล้มันจะเข้าไปป่า
ครูอย่าหาซื้อ
ตำนานแหฝรั่ง โตโน่ได้ตัวเดียว
โอ้ย มันยังได้ป่าเนาะอีเมียเอ้ย
หนูหวานไม่ไป ตรงไหน
นี่แหละนี่แหละ
เนี่ยเนาะ
เออนั่นแหละ
มีแตกแน่นอน เชื่อหนู
พอนะเราต้องตก
อ่ะแตกแน่นอนเรานี่เวียงนะเจิดไป เวียง เวียงสวยอยู่ แต่ว่ามันไม่บาน
บูลลี่เรา บูลลี่เราทำไมหรอ บูลลี่เราแล้วตัวเอง
แตกครึ่งนึงอยู่ดิ
แต่เราหวานแตกกว่า
ไม่เธอวันไม่แตก
ว้า
นี่เขาจะโยนแล้วนะครับ
เหมือนคำนั้นเราแต่อ่ะเวียง
ชาม
ซอ อุ้ยไหม
หลุดเลย
เวียงทั้งสองด้วยนะทั้งสองข้างใช้มือสองข้างเวียงไปอย่างนี้
สวยมากทุกคน
ตัวนะ ถูกทางแล้ว
แตกเป็น แตกออกเป็นใบมันใบ ใบไม้บรรทัดเลย
ทุกคนมี
ปลาเยอะนะปลาเต็มเลยนะ
ครูได้ปะ ครูได้ปะ
ทำไมครูหวานได้ทำไมหนูหวานไม่ได้
ครูได้ปะ
อุ้ย ตกไปตกปลาโอ้ปลาเยอะมากเลยตรงนี้คุณผู้ชม
ดูหนู
โอ
ครูได้ปะ
้
โอ้ย
ครูได้ปะ
ดูปลาตรงนี้
ครูดูหนู
เยอะมากเลย
นี่ค่ะ
หวานบ้าง
ครูหนุ่ยหนูต่อได้ไหมนี่
อุ้ย
ปลาบุกเยอะนึงมานี่มา
หนึ่งสองสามโอ้
ปวดแล้วมา
7 กว่า
โหเยอะ
มาเร็ว
ตัว
เอาเราน่ะ
โอ้เป็น 10เลยนะเนี่ย ปลา
บ้าเอ้ยมัน
เยอะมากกู
โอ้ปลาเยอะจริง
7กว่าตัวได้
โอ้10อยู่ด้วยนี่2นับเลยนะอ่อน11ตัว11ตัวนะครับ
12
11ตัวนับแล้วคุณนับแล้วคุณนับแล้ว11ตัวเลยนะครับโอ้ครั้งเดียวขอห้าหน้าไปมาตรงนั้นข้างๆ
12นี่ คุณหนุ่ยหนูอยากวาน
คุณสิบานบอกไปว่าที่เดิมหนูได้ประสูติไงไป ตรงนั้นนะ
ครูขาตรงนั้นมันมีอะไรไหม
ธนาคารไหม ไม่มีค่ะไม่มี
ออกค่ะออกบังหมดแล้วค่ะ
เอาศอกไปด้วย
เงี้ยว
โอ้ นาไปว่าล่ะไปเลย
คุณเอ๋นะมันคือดอกบัวมันบ่นะ
ใบบัวหรือเปล่า
เลย
ดอก
ไหนอ๋ออะไรแหล่หันบอก
โคตรต่างกันเลย3คน
อยากวาน
อ่ะนะครับเดี๋ยว เราก็สรุปคลิปนะครับอ่ะสรุปที่เดียวไม่ละอ่ะนะครับได้ปลาไหมพี่ดูปลาสิโอ้ได้เยอะเลยนะครับปลาเยอะ
ได้ค่ะ
โอ้ยเขาตา
อยู่นะ ได้ปลาอะไรด้วยปลาหลด
ได้ไม่แพ้วันนั้น
ภาษาไทยปลา
ปลาโหลด
เลย
อะไรไม่รู้ปลาหลดนะครับ
ได้ไม่แพ้วันนั้นแล้ว
ปลาอะไรนะ
แล้วก็ปลากด
วันที่หมักเหยื่อ
เดี๋ยวเอาปลากดก็ได้นะครับเอาดูปลาหลดสิครูต้อง
ด้วยค่ะ
ไอ้แบมือซิซิกซิกแบมือนี่สิ แบมือนี่ซิซิก ตอนนี้ ให้มือแบมือ
ครูมันลื่นนะ
ครูมันน่ากลัว
ครูมันเหมือนปลาไหลไฟฟ้าเลย
มาแล้ว
อยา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 
เอาถ่ายใกล้ๆ อ่ะนะครับปลาหลดนะครับไม่รู้ว่าภาษาไทยปลาอะไรนะครับ มันไม่ได้โดนแหบ่อยนะครับแต่ว่าเนี่ยเราได้ปลานี้ด้วยเฉยนะครับโอ้ฟุกมากเลยนะครับ ฟุกมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามเด็กๆด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าครูเพิ่งมาจากโรงพยาบาลนะครับเหมือนที่พูดไปนะครับก็น้องปื้มปลอดภัยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ว้ายหนูอยาก
สวัสดีค่ะ